โอเคเรามาดูวันนี้เรามีของเล่นอะไรกันบ้าง
โอ้นี่น้องฟาเรียไม่รอช้าค่ะ แกะแล้วสองอันนี้เขาใส่ถ่านมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เราไปซื้อแยกหมดเลยนะ เนี่ยสามอันนี้ซื้อที่เดียวกันอันนี้แยก
ลองเปิดดูข้างในมันมีอะไรบ้างครับลองเปิดดูสิครับลูกน้องไปลองเปิดป๊าป๊าดูดิ
ไปเลย
โอ้มันเป็นตู้กับข้าวโอ้โหตู้เย็นโอ้โห
ตู้เย็นป้าตู้กับ
ของในตู้เย็นเยอะมากเลยมีโอ้โห มีอะไรบ้างเดี๋ยวน้องไปดูน้องเอามือออกหน่อยนี่โอ้โหมีทั้งน้ำผลไม้
มีสเน็คสเต็ก
มีทั้งสติกเกอร์มีทั้งบุงทั้งเบียร์มีทั้งไก่ทั้งเนื้อนะครับโอ้โห
ว่าแต่น้ำแข็งนี้มันจะใส่พันเรือ
เยอะจริงๆครับ ปิดตู้นะครับเรามาดูชั้นบนน้องชั้นบนชั้นบนน้องพอดีดูชั้นบนสิ
ฉัน
ฟิน
น้องฟีนขา มามีเอาของมาให้จ้า
อะไรอ่ะ จะดู
ของขวัญวันเกิดนะครับพี่โซฟีนา
ขอบคุณค่ะ
ดีใจไหมดีใจไหม
ใจ สวัสดีค่ะมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องฟิน ฟาแฟมิลี่ น้องฟาเรีย
ไหนเสียงอยู่ไหนอะ
น้องฟาเรียหายดูดิตรงนี้ไม่มีเลย อ้าว มานั่งตรงนี้เลยค่ะ วันนี้นะคะพวกเราเนี่ยสองคนพี่น้องนะคะ ก็จะมารีวิวของเล่น
ของเล่นนะครับรีวิวของเล่นนะครับวันนี้
ใช่ค่ะ
มีอะไรกันบ้างครับ
วันนี้นะคะเป็นวันที่ 5 สิงหาเป็นวันเกิดของ
5
หน
เป็นวันูเกิดพี่ฟาเรียไอพี่โซฟีนานะครับวันนี้นะครับ
อายุครบ
อ้าว
8 ขวบ
อายุก็8 ขวบแล้วจะแล้วน้องฟาเรียล่ะ
8 ปี
<laughs> 8 ขีโอเคเรามาดูวันนี้เรามีของเล่นอะไรกันบ้าง
โอ้นี่น้องฟาเรียไม่รอช้าค่ะ แกะแล้วสองอันนี้เขาใส่ถ่านมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เราไปซื้อแยกหมดเลยนะ เนี่ยสามอันนี้ซื้อที่เดียวกันอันนี้แยก โอเค เรามาดูอันไหนก่อนดีอะน้องฟาเรียดูอันนู้นงั้น
ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับน้องฟาเรียแกะแล้วนะครับของน้องฟาเรีย
แกะให้พี่ค่ะพ่อ มาเดี๋ยวพี่แกะให้
เป็นผู้หญิงนะครับแต่ชอบซื้อ
ปืนที่บ้านนี่มีเยอะมาก
ปืน
เพราะว่าอันนี้เป็นเซตตำรวจนะคะ ก็จะมีกระสุนอะไรประมาณนี้พร้อมเลยเนาะ
โอ้นี่เป็นปืนนะครับเดี๋ยวขอดูหน่อยครับ โอ้นี่มีปืนสั้นนะครับนี่ปืนสั้นแล้วก็ปืนยาวนะครับนี่ปืนยาวแล้วก็นี่มีเป็นชุด
เป็นเซต นี่
อุปกรณ์ของตำรวจนะครับนี่นะฮะแล้วก็มีปืนอะไรครับนี่อ๋อนี่
ไม่ดีลากเกิด
มีไม้กระบองนะครับโอ้มีไม้กระบองด้วย
ป้าบอกป้า
นี่วิทยุนะครับมีลูกปืนด้วยโอ้โหนะครับ
แกะ เลยแกะเลยมาเดี๋ยวกากาแกะให้มาเดี๋ยวมานั่งตรงนี้ก่อนเลย
แกะเลย อันนี้นะของพี่โซฟีนัทมีอะไรมั่ง
อันนี้เครื่องน้ำมัดเลยป่ะของน้องหมดเลยแล้วเป็นกล่องใหญ่เนี่ยของใหญ่เนี่ย
อันนี้ของ โอ้โหนี่โอ้น้องฟาเดียวเหมือนกันนี่เหมือนลูกอมเลย
ของน้องหมดเลยนี่ของน้องหมดเลย
เลย
ของเล่นเหรอคะลูกรอแป๊บหนึ่งกดใจแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวก็มาถึงแล้วค่ะ
อ๋อ น่าดู
ของเล่นพิเศษ นะครับ
แต่ว่ามันนานมาก
โอ้ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องค่ะเดี๋ยวก็ได้ค่ะพี่โซฟินัสนี่
น้องไม่ร้องพี่เดี๋ยวก็มาส่งถึงน้องไม่ดูอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวเขาก็มาส่งถึงเหรอคะลูก
นานมากเลยอ่ะกว่าของเล่นจะมาส่ง
เดี๋ยวคุณแม่ก็ น่าจะสั่งของน่าจะใกล้ถึงแล้วล่ะลูกนี่นะครับน้องพี่โซฟินัสกำลัง เปิดกันอยู่นะครับกับน้องฟาเรียนะครับ เปิดโอ้โหเปิดแบบนี้เดี๋ยวคุณพ่อเปิดให้ดีกว่าครับ มันเป็นลูกเปิดอย่างนั้นเดี๋ยวมันก็เพ่นพ่านอีกแล้วลูกโอ้โหลูก
เดี๋ยว
โอ้โหน้องฟาเรียเปิดเดี๋ยวอย่าเพิ่งดึงออกอย่าเพิ่งดึงออก
อย่าเพิ่งเอาออกอย่าเพิ่งเดี๋ยวเก็บขยะก่อน
นี่นะครับโอ้ เอาออกมาแล้วก็ไม่รอช้ากับน้องฟาเรียครับ
ว้าวมีเยอะมากเลยเอาน้องฟาเดีย เอาเก็บก่อน
หันมาด้านนี้น้องฟาเรียหันมาด้านนี้ครับมีอะไรป้าพัดดวงโอ้โหมีนกหวีดนะครับ
นี่ค่ะทุกคน
เอา
ปืน
งานนี้นะครับ
อันนี้คือปืนไม่ใช่ปืนในเซตนี้นะคืออยู่ที่บ้านให้น้องฟาเรียเล่น
นี่ครับมีกุญแจมือครับกุญแจมือครับ
อันนี้กุญแจมือ นี้เขาเล่นกันยังไงอ่ะ อย่างนี้หรอล็อกยังไงปล่อยอ่ะ
ไอ้นั่น นั่นป้ายตำรวจนะครับอันนี้เป็นตราตำรวจนะครับ4545นะครับนี่ผมก็ใส่มาให้
ล็อก มีอันนี้ด้วย
อันนั้นเป็นวอนะครับไฟฉายอย่าดึงโอ้ยเข้าตาน้อง
โอ้ย ทิมเอาเพียง นี่เขาจะใส่กันแบบนี้ตำรวจแล้วก็พูดฮัลโหลฮัลโหลหัวหนองเหล็กอ่ะนี่เหรอเนี่ย ฮัลโหล ฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหลใส่หูฟังกันแล้วนะครับน้องฟาเดียหันหน้ามาด้านนี้เลยน้องฟาเดียชอบหันหลังให้
โลโล ตกมินี่อะไรไม่รู้อะไรนี่
โอเคนะครับของน้องฟาเดียแกะออกมาหมดแล้วตอนนี้เรามาดูว่ามีอะไรบ้างของน้องฟาเดียน้องฟาเดียมีอะไรบ้างครับ
มีที่กระบอกกระบอล
ตะบอก ปี
ปืนยาว
ปืนยาวนี่
ปืนสั้น
ปืนชัน
แล้วก็วิทยุ
วิทยุ
อะไรคะ
กองถ่ายรูป
ได้รูป
กุญแจมือ
กุญแจมือ
อันนี้คือที่สื่อสารนะคะที่สื่อสารแล้วก็นี่คือตาตำรวจอันนี้คืออะไรคะคุณพ่อกระบองหรือว่าอะไร
ลูกกระสุนครับลูกกระสุนครับลูก
อันนี้คือลูกกระสุน
เลยขาดไม่ได้เลยคือนกหวีดนะครับ
นก
โอ
โอ้
้
โหเยอะมาก
เยอะจังเลยของน้องฟาเรียนะครับ
เดี๋ยว เล่นทีละอย่างเล่นทีละอย่าง
อ้าว
มาเทลงนี้
โอเค และทีนี้เราก็มาดูของชิ้นเล่นต่อไปของน้องฟาเรียนะครับ
ของเล่น นะคือน้องไฟเลยจะแกะอันนี้นะคะโอเคเรามาแกะอันนี้ให้น้อง
เอาของพี่โซฟินัทไม่แกะดูของพวกพี่โซฟินัทมั่ง
เดี๋ยวแกะที่หลังสุดเลย แกะแล้วว้าวเป็นเครื่องดนตรี
ไอ้น้องอ่ะลูก
มันมา
โอ้โหเป็นเครื่องดนตรีนะครับในน้องกดดูดิน้องเล่นดูดิ
อันนี้คือเขาใส่ถ่านมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
โอ้โห โอ้โหงานนี้รับรองได้ครับ งานนี้มีไม่ได้นอนกันแน่นอนครับคุณพ่อครับ
ทำไมบะ
น้องเล่นเสียงดังครับโอ้โหนี่ครับนี่นักดนตรีครับนักดนตรีมือหนึ่งครับ
มา
นักดนตรีมือหนึ่งโอ้โห
ของกะก็มี เดี๋ยวนะอยู่ไหนแล้ว มันจะแกะอันนี้อันตรายเดียว
โอ้โหทำไมของน้องฟาเรียเยอะจังเลยครับวันนี้
ที่ละอันนี้ของหนูก็มีเป็นแบบนี้
อ๋อนี่ของก้าก็มีนะครับโอ้โหเหมือนกันเลยนะครับเปียโนเหมือนกันนะครับ
เหมือนกันเลยอ่ะ ที่จะมี
งานนี้แหละครับเวลาเล่นก็จะได้ไม่ต้องแย่งกันนะครับสองคนพี่น้องก็จะได้เล่นกันนะครับ ปกตินี่พี่ชอบแย่งน้องครับ
ต่อไป น้องไม่ชอบแย่งกะ ว่าแต่มันอยู่ไหนอ่ะ
เปิดอีกแล้วนะครับน้องฟาเรียจะเปิดอีกแล้วครับเปิดให้น้องหน่อยครับ เรามาดูอีกอย่างนะครับมันคืออะไรครับไหนขอดูข้างหน้าก่อนดูข้างหน้าก่อนนะครับ
เดี๋ยวก้าแกะให้ นี่มันเป็นแบบเครื่องสำอางเด็กผู้หญิงอะค่ะ
อ๋อเป็นเหมือนเครื่องสำอางนะครับ
ถึงน้องจะชอบเล่นปืนแต่น้องก็แบบยัง
เล่นไอ้นี่เล่นไอ้นี่เล่นอันนี้
เน้นเรื่องเครื่องสำอางอยู่
อ๋อยังเล่นเครื่องสำอางอยู่เหมือนกันนะครับ
โอเคอันนี้งานนี้แกะยากแล้วค่ะ แกะยากจังต้องมีกรรไกร
พี่โซฟินัทกำลังแกะนะครับต้องใช้กรรไกรนะครับตรงนี้ เดี๋ยวน้อง
เดี๋ยวไปเอากรรไกรให้
เอาเห็นไหมครับน้องฟาเรียนี่เก่งมากเลยครับบอกว่าต้องเอากรรไกรเนี่ยวิ่งไปเอากรรไกรแล้วครับน้องฟาเรีย ไอ้น้องฟาเรียก็คงมา นี่นะครับอุปกรณ์นี่คือซื้อมาเมื่อกี้
นี่กรรไกรมาแล้ว นี่กรรไกร
เป็นของตำรวจเนี่ยนะเอากรรไกรมาแล้วนะครับเอายื่นให้กาก้าดีๆกาก้ารับดีๆรับจากน้อง โอเค เปิดได้ไหมลูก
ได้แล้วค่ะ
กรรไกรได้แล้วเปิดได้แล้วนะครับ
ชุบ
อันนี้กำลังจะเปิดแล้ว
จุบว้าว
ตัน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 ต
หนึ่งสองสาม เต้นเต้นัเต้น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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
น ไอ้น้องเปิดมั่งอ่ะลูก
เดี๋ยว อ่ะนี่แกะตรงนี้เดี๋ยว
ของน้องลูกขา
อันนี้ออกก่อนอันนี้ออกก่อนอันนี้ออกก่อน หมายถึงว่าให้น้องอ่ะมานั่งตรงนี้กับกามานั่งตรงนี้ค่ะ อ่ะแกะตรงนี้นะอุ้ยหนังดีๆของน้องอ่ะเปิดว้าวเดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆค่ะใจเย็นๆเดี๋ยวกาแกะให้เดี๋ยวมันพังหมดนะคะ โอเค ของน้องมีกี่ใช้คะมีกี่ใช้ เดี๋ยวให้กล้องดูด้วยแหละนี่ล้นๆโอ้มีหนึ่งมีสองมีสองเลย
อ้าวติดมือแล้วฮ่าฮ่า ติดมือแล้วอย่าไปทิ่มตาลูกอย่าไปทิ่มตาลูก
มันคือลิฟต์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  มันคือลิฟต์มันคือลิฟต์
มันคือเครื่องสำอางสำหรับเด็กนะครับไม่รู้ว่าใช้ได้ไหมไม่รู้ว่านี่มันเป็นของเล่นนะครับไว้แต่งหน้าตุ๊กตานะลูกนะอันนี้ไว้แต่งหน้าตุ๊กตาไม่ใช่แต่งหน้าคนนะครับลูกสาวฟาเรีย
ใช่ค่ะ หนูมีตุ๊กตาแล้วก็เอาไว้แต่งหน้าให้ตุ๊กตาอันนี้น่าจะเป็นแบบลิปกลอสนะคะ
ใช่เหรอ ใช่ครับ
อันนี้มันแกะไม่ออกเดี๋ยวก็แกะให้
แกะยากอะครับ
อันนี้ อะไรอ่ะ
เฮ้ย
อุ้ยมีลิ
มันมีอะไรน้องฟาเรียมีลิปด้วยลูกลิปลูกมันไว้ทาตุ๊กตาค่ะลูกไม่ใช่ว่าทาหน้าเรานะคะลูกขา
ห้องนะ
อ๋อของน้องอันนี้มันมีอะไรนี่เนี่ยอันนี้ที่ปัดแก้มอันนี้อ๋อมีที่ปัดแก้มด้วยนะโอ้โห
มันมีสองอันนะคะแต่ว่า ลิปกลิ่นมัน
อ๋อนี่เขามีมาให้สองอันนะครับอันนี้ไว้สำหรับ
ลิปมันมีกลิ่น
ทาเหมือนลิปนะครับอันนี้ที่น้องฟาเรียหยิบออกไปแล้วอันนี้
อันนี้มันเหมือนลิปกลอสแบบกลิ่นแบบไม่ค่อยหอมเท่าไหร่แต่ก็ใช้ได้อยู่
มันก็จะมีที่ทาไว้ด้วยนะ น้องฟาเรียป้าบอกว่าไงครับลูก นี่น้องฟาเรียนะครับทา
ไม่ชอบห้องตุ๊กตาห้องน้อง
อ๋อตุ๊กตาของน้องน้องไม่ยอมนะครับน้องบอกของน้องนี่น้องจะตายแล้วนะครับอ้าวถึงคิวของพี่โซฟินัสแล้วครับเปิดเล
เลยตาหนูแล้วจะไป
ย วันนี้พี่โซฟินัสซื้อของใหญ่มากเลยครับวันนี้ไปซื้อมานะครับเมื่อกี้นี่เองครับผม
คือกล่องใหญ่มาก
โซฟินัสกำลังจะเปิดแล้วนะครับของกล่องใหญ่ของพี่โซฟินัส
อันนี้คือเขาใส่ถังมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะมาดูกันเฮ้ยเดี๋ยวไปแต่งหน้าก่อนไปแต่งหน้าให้เสร็จแต่ง
แต่งเสร็จแล้ว
แล้วก็แกะดี
ก็แกะไปเลยลูกแกะไปเลย
ไม่ให้น้องเก็บ
น้องจะดูด้วยพี่โซฟินัส
นี่เก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อน นี่คือเวลานางน้ำลายไหลเนี่ยอาจจะไม่จับ
นี่นะครับทาลิปเสร็จแล้วนะครับทำบางอย่างนี้
นี่ค่ะเวลาเก็บก็จะเป็นแบบนี้เดี๋ยวกาก้าเก็บเองกาก้าเก็บให้กาก้าเก็บ
<laughs>
มาฟาเรียนั่งตรงนี้เลย โอเคค่ะวันนี้นะคะเป็นวันสำคัญของหนูในชีวิตก็ขอบคุณมามีและก็ป๊าป๊านะคะที่ซื้อของเล่นให้หนูกับน้องในวันเกิด แล้ว
น้องไม่สนใจแล้วนะครับน้องทาลิปอย่างเดียวเลยครับน้องทำปากยังไงทาลิปเสร็จทำปากยังไงน้องฟาเรียขา
โอเค มาแกะ อันเดียว นี่นั่งพับเพียบแล้วนั่งพับเพียบ
น้องฟาเรียทาลิปเสร็จทำปากยังไงครับลูก <laughs> โอ้แล้ว
โอเคไม่รอช้าแกะเลย
นี่ครับของพี่โซฟีนัสนะครับคุณแม่ไปซื้อมาให้เมื่อกี้นะครับ
แกะไม่ออก
ดึงออกมาเลยลูกเอาช่วยกันดึงช่วยกันดึง อึ๊บ อ๋อดึงออกทัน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 
ว้า ว เดี๋ยว มันเหมือนกับเป็นชุดใหญ่ค่ะทุกคนเดี๋ยวอย่าบังกล้องเลยน้อง
อ๋อมันเป็นเหมือน่กับว่า
นี น้องฟาเรียอย่าเพิ่งนั่งตรงนี้นั่งตรงนี้
เป็นตู้เสื้อผ้าหรือตู้
เฮ้ย
อ๋อชุดครัวนะครับโอ้มีไฟด้วย
ตัวชุดครัว
มีอบโอ
นี่มีไฟในนี
้ มีอบขนม้นะครับข้างในโอ้มีเบอร์เกอร์ด้วยข้างในมีเบอร์เกอร์ด้วยโอ้โหโอ้โหน้องวาดีเปิดให้ดูหน่อย
อยากกินเบอร์เกอร์ไหม
น้องวาดีเปิดให้ดูหน่อยโอ้มีเบอร์เกอร์ด้วยนะครับโอ้โห
โอเค น้องฟาเรีย นั่งดีๆลูกค่ะจะรีวิวแล้วเนี่ยจะรีวิวแล้ว นี่ค่ะตรงนี้เขามีของมาให้ด้วยนะคะแต่ว่ามันแม็กอยู่เดี๋ยวหนูขออนุญาตเก็บก่อนนะน้องฟาเรียนั่งดีๆเร็วตรงนี้มันก็จะเป็นชุดน้ำแข็งด้วย น้องฟาเรียนั่งดีๆค่ะ ฮะ มันเกะไม่ได้ โอเคค่ะเรามาแกะอันนี้กันก่อนเลยเอาน้องฟาเรียดึงตรงนี้เลยค่ะดึง คุณจะ ไปดึงได้ไหมมากะแกะได้มากะดึงให้อู้ได้แล้วค่ะ
ตรงนั้นมันเป็นอะไรครับตรงนั้นนะครับ
มันเหมือนกับเป็นน้ำแข็งกับแก้วน้ำเล็กๆน่ารักยักยัก
เหมือนแก้วน้ำเล็กๆนะครับอ๋อเหมือนเป็นที่เหมือนเป็นตู้เย็นอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับเราลองเปิดดูสิครับลองเปิดดูข้างในมันมีอะไรบ้างครับลองเปิดดูสิครับลูกลองเปิดป๊าดูสิ
แบบ เหมือนตรงนี้มันเป็นแบบที่กดน้ำ เอาเลย
อ๋อมันเป็นตู้กับข้าวโอ้โหตู้เย็นโอ้โห
ตู้เย็นป้าตู้กับ
ของในตู้เย็นเยอะมากเลยพี่โอ้โห เนี่ยเดี๋ยวน้องพูดนี่น้องเอามือออกหน่อยนี่โอ้โหมีทั้งน้ำผลไม้
มีสเน็คสเต็ก
มีทั้งสติกเกอร์มีทั้งบุงทั้งเบียร์มีทั้งไก่ทั้งเนื้อนะครับโอ้โห
ว่าแต่น้ำแข็งนี้มันจะใส่พันเรือ
เยอะจริงๆครับปิดตู้นะครับเรามาดูชั้นบนลองชั้นบนชั้นบนน้องฟาเรบุชั้นบนสิ
ชั้นบนมันเปิดเป็น
ชั้นบนมีอะไรมั่ง
แบบ มีอะไรบ้างอะ
โอ้โหมีเต็มเลยนะครับของนะครับโอ้โห
เป็นขนม
ขนมนมเนยนะครับไปกินตอนเช้านะครับนี่นะครับเรามาดูชั้นล่างครับชั้นล่าง
ให้ตุ๊กตากิน
ไอ้ตุ๊กตากินเรามาดูชั้นล่างกันน้องฟาเรบุแล้ว ชั้นล่างโอ
ชั้นล่างยังโล่งเปล่ายังไม่ได้ใส่อะไรก็จะ
้ชั้นล่างไม่มีอะไรนะครับชั้นล่าง
เนี่ยว่าแต่น้ำแข็งมันจะใส่ยังไงคะทุกคนทุกคนดูนี่
<laughs>
แล้วเราจะกินยังไงคะทุกคน แล้วตุ๊กตาของหนูอ่ะเขาจะกินยังไง สงสารตุ๊กตาของหนูมากเลย
เอาอีกอันหนึ่งแล้วน้องฟาเรียเปิดแล้วอ๋อนี่นะครับเป็นเตาปิ้งนะครับเป็นเตาปิ้งย่างนะครับ ไว้หนึ่งเบอร์เกอร์นะครับหนึ่งเบอร์เกอร์นะครับดูชั้นสองนะครับเปิดบนชั้นบนชั้นบนนะครับน้องฟาเรียเปิดชั้นบนดู เปิดได้ไหมพี่สวัสดีพี่สวัสดีเปิดได้ไหม
เปิดได้ไหม มาเดี๋ยวกะเปิดให้โอ้มันจิ๋วหลิวมากเลยอ่ะอุ้ยมันเปิดยาก
ไอ้กล้าเปิดให้กล้าเปิดให้ เปิดได้ไหมเหมือนจะเปิดไม่ได้เลยลูกนะอันนี้เนาะ
เปิดได้ มันน่าจะเปิดยากกว่าที่คิด
เปิดได้ โอเคเดี๋ยวป๊าป๊าก็ทำให้เดี๋ยวโอเค
โอ้ยหลุด
มาดูชั้นล่างดิชั้นล่างเอ้าที่ดึงพังไปแล้ว
ไม่น้องไฟเลนดึงอันนี้มันดึงแรงไม่
อ๋อ โอ้โห
มันเหมือนน้องไฟเลนอย่าบังสิอันนี้มัน
อ๋อตรงนี้มันเหมือน
เหมือนกับที่เก็บจานนะคะ
อ๋อเป็นที่เก็บจานเนาะครับ
ใช่เนาะ
อ๋อนี่ที่เก็บจานนะครับ
ตรงนี้ โอเคปิดก่อนแล้วเสียบนี่เข้าไป
นี่ มันหลุดตรงนั้นมันไว้สำหรับที่ดึงนะครับมันหลุดไปแล้วนะครับ
ที่ดึงของตุ๊กตา
อ๋อนี่
อ่ะมาเดี๋ยวเรามาแกะ
ราคาแพงเหมือนกันนะครับโอ้โห
อ๋อนี่มันมีสติกเกอร์ว่าแล้วทำไมแกะไม่ได้
ราคา 299ราคาก็ไม่เบานะครับนี่ของเล่นพวกนี้นะครับไปเที่ยวคุณแม่นะครับถึงได้ของพวกนี้มาถ้าไปกับคุณพ่อไม่ได้หรอกครับคุณพ่อได้ซื้อแค่ทุกอย่าง20คือชิ้นละ20 บาทแค่นั้นแหละครับ
แต่วันนี้วันเกิดไง
อ๋อวันนี้พิเศษวันเกิด นี่นะครับโอ้โหได้มาแล้วก็เล่นเลยนะครับ
ไม่พังหรอ
ก็เล่นทีละอันแหละลูกก็จิ้มทีละอันแหละลูกก็จิ้ม ก็จิ้มแบบติง ก็จิ้มแบบนั้นแหละลูกโอ้โหนะครับโอ้โหน้องเอามาโชว์แล้วนะครับอันนี้เหมือนกับลูกอมเลยนะครับเวลาอยู่อย่างนี้แล้วเขาก็เปิดออกมานะครับนี่ครับนี่ครับ นี่เวลาเปิดออกมาก็จะอยู่อย่างนี้นะครับ อ๋อนี่น้องกำลังเรียงนะน้องไฟเรียงกำลังเรียงนะครับนั่นลองถ่ายรูปอาแช่ถ่ายรูปป๊าป๊าหน่อยถ่ายรูปป๊าป๊าหน่อย <laughs> โอเคได้
อันนี้ของตำรวจเหมือนกับว่าเราไปสืบมาแล้วก็เจออะไรแล้วก็เก็บเป็นหลักฐานแล้วก็เอามาข้อมูล
อ๋อนี่นะครับของเมื่อกี้ที่ยังไม่ได้ถ่ายนะครับยังมีอยู่อีกนะครับเนี่ยของก็ห้อยมานะครับ
ไม่มันอยู่ตรงนี้ไงคะ
ไว้สำหรับใส่นะครับนี่นะครับ
มาเดี๋ยวกะกะเก็บให้ค่ะ แกะตรงนี้เลยอุ้ยชิ้นตัวเล็กตัวน้อยโอ้ยน่ารัก
นี่น้องฟาเรียน้องยิงปืนดูสิน้องฟาเรียเนี่ยปืนมายิงดูสิน้องฟาเรีย
เดี๋ยว อันนี้คือ น้องฟาเรียไปเอาปืนยิงให้
น้องฟาเรียเอาปืนมายิงให้ป๊าป๊าดูหน่อยดิ ยิงได้ไหมโอ้โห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 อีกกระบอกหนึ่งอีกกระบอกนึงยิงมีเสียงแบบไหนอีกกระบอกหนึ่ง โอ้โหโอ้โหโอ้โหปืนกลนะครับยิง
เฮ้ยว่าเดี๋ยวนี้สิคะ
เฮ้ยอ๋อมันที่ปิ้งขนมปังนะครับโอ้โหอันนั้น
มันเหมือนกับเป็นกลไกอะค่ะ
อ๋อ
โอ้อันนี้น่าจะเป็นที่วางขนมปังโอ้ไม่
ไอ้น้อง
ตรงนี้มันชิ้นเล็กๆน้อยๆใช่เหมือนเราจะต้องเอาไปใส่ในตู้พวกนี้
อ๋อ นี่ก็เป็นถ้วยน้ำนะครับนี่ ถ้า อ๋อนั่นมันแก้วน้ำโอ้น่ารักดีนะครับอันเล็กๆเนี่ยนะครับแก้วน้ำ
เอาเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวเราจะเก็บอุ้ย เดี๋ยวเราจะเก็บเจ้าแก้วเนี่ยในนี้นะคะ
นี่นะครับเริ่มเก็บกันแล้วนะครับน้องฟาเรียก็เริ่มเก็บอย่าลืมนะครับเวลาเล่นของเล่นกันแล้วเนี่ยต้องเก็บกันด้วยนะครับไม่งั้นของเล่นที่เราซื้อมาก็จะไม่มีความหมายนะครับพอเราเล่นไม่เก็บเนี่ยเดี๋ยววันสองวันมันก็หายหมดเพราะฉะนั้นพอเราเล่นเสร็จเราก็ต้องเก็บของไว้เป็นที่ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
น้องฟาเรียเก็บของไหมครับเวลาเล่นเสร็จคะ
เดี๋ยว
เก็บเหรอคะลูก เก็บไว้ไหนคะลูกเวลาเก็บ
เก็บไว้ตรงนู้น
เก็บไว้ตรงโน้นนะครับ
งั้นกะกะใส่หายวะ
โอเค นั่นนะครับน้องฟาเรียโอ้โหปืนน้องฟาเรียเนี่ยครับ มีของเยอะมากเลยนั่นครับโชว์กำลังโชว์ก็มีอะไรบ้างโอ้โห นี่วันนี้ก็คืออาจจะมีการเล่นปืนกันบ้างนะครับวันนี้ น้องๆหนูๆก็ ถ้าชอบก็ไปซื้อกันได้นะครับ แล้ววันนี้ นี่นะครับน้องโซฟีนานะครับกับพี่โซฟีนาเดี๋ยวก็ขออนุญาตไปเล่นกันก่อนนะครับและเดี๋ยวเราค่อยกลับมาเจอกันใหม่นะครับ
เราจะใส่นม
น้องฟาเรียนะครับขี่รถมาแล้วมาซื้อของนะครับโอ้โหนี่
สวัสดีจ้า นี่นะจ๊ะคือบ้านของฉันว่าแต่เธอจะกินอะไรจ๊ะรอแป๊บนึงนะจ๊ะเดี๋ยวเอาอาหารเสิร์ฟไปให้
มาซื้ออะไรครับมาซื้ออะไรกินครับผม น้องฟาเรียมาซื้ออะไรครับ
จะไปเอาอาหารที่บ้าน
เอาอาหารที่บ้านมีอะไรบ้างครับเอ่ยแม่ค้ามีอะไรขายบ้างอาจารย์แม่ค้า
มีเยอะเลยจ้ะแต่วันนี้เนี่ยขนมปังปิ้งทำเสร็จแล้วก็เลยเอามาเสิร์ฟกับขนมปังอันนี้เป็นขนมปังดาว
อ๋อขนมปังปิ้งกับขนมดาวนะครับขนมปังดาวนะครับโอ้โหน้องฟาเรียมาก็ได้กินเลยครับขนมปังปิ้ง
แก้วสองแก้วจ้า น้ำแข็ง
โอ้โหมีน้ำแก้วโอ้โหแก้วน้ำน่ารักมากเลยครับ
จมูจะมีที่เรารีวิว
จุมุจุมิเลยนะ
นะ
ที่เราไปรีวิวไปเมื่อกี้เนาะอ๋อนี่ก็คือของเล่นที่ได้เมื่อกี้เนาะโอ้โห
ก็ เปลี่ยนชุดแล้ว
เปลี่ยนชุดแล้วเล่นกันได้เหงื่อไปรอบนึงแล้วเนาะโอ้โห นี่น้องฟาเรียก็กำลังเล่นอยู่นะครับนี่นะฮะกำลังกินกันอยู่นะครับ
ก็เอาไปเลยจ้าแล้วก็นี่อ่ะติงจ้ะกินให้อร่อยนะจ๊ะโอเค ฉันจะไปทำของกินให้เธอเพิ่มนะ
อร่อยไหมครับคุณลูกค้าอร่อยไหม
อร่อยอะไรต หมดแล้ว
<laughs> นะครับ โอ้ยยุบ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 
เดี๋ยวขอมาแล้ว
หมดแล้วเหรอคะกี่บาทอ่ะ
ไปกลับบ้านดีกว่านี่
จ่ายตังค์หรือยังอ่ะ
จ่ายตังค์หรือยัง
โอ้โหมากับขี่ม้ามานะครับโอ้โหน้องฟาเรียนี่ขี่ม้ามาเลยนะครับเป็นคาวบอยนะครับเป็น girl boy นะครับ
จ้า
เป็น girl boy นะครับอ๋อออนกลับไปแล้ว เอ๊ะ
สวัสดีค่ะ
ฟีน
ซอฟีนขา มามีเอาของมาให้จ้า
อะไรอ่ะ จะดู
ของขวัญวันเกิดนะครับพี่โซฟีนา
ขอบคุณค่ะ
ดีใจไหมดีใจไหม
ดีใจ
คุณแม่เอาของมาเซอร์ไพรส์นะครับ
อะไรอ่ะ
อะไรคุณแม่เอามาน้องฟาเรียจะดูด้วยคุณแม่เปิดให้ลูกเลย
ต้องแกะดูเองต้องแกะดู
ต้องแกะเองเหรอ
ต้องแกะเองอะค่ะ
โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าในข้างในมันมีอะไรกันนะครับ
เยอะมาก
มันเป็นอะไรเหรอคะลูก
เป็นสติกเกอร์ art สติกเกอร์ศิลปะ
อ๋อ
พี่หนูอยากได้ไหมคะ
อยากได้ค่ะอยาก
อันนี้ที่โซฟินบอกว่าอยากได้อยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแต่ว่าไม่รู้ว่ามันมาถึงวันไหน
อ๋อ คุณแม่ซื้อมาให้เซอร์ไพรส์เลยคุณแม่เอาขี่ม้าล้มไปแล้วนะครับน้องฟาเรีย มาล้มไปแล้วนะครับน้องฟาเรียขี่ม้ากลับมาเลยขี่ม้ากลับมาเลยพี่โซฟินนั้นไหนมีอะไรมั่งไหนขอดูหน่อยสิครับของที่ได้มามีอะไรมั่งเอ่ย
มันเป็นสติกเกอร์ art อยากเล่นแล้วดีใจมากเลยอะ
อ๋อมันเป็นสติกเกอร์ art นะครับ Instant Sticker Art นะครับ
paint ก็คือ paint art นะคะ
ดูเหมือนคนนี้จะมีความสุขมากกว่านะครับนี่นะ
สติกเกอร์ art คือสติกเกอร์ศิลปะส่วน paint sticker art คือ ระบาย paint คือวาด รูปสติกเกอร์อะค่ะใช่ไหม
ชุดทำสติกเกอร์3 มิตินะครับนี่จะเป็นชุดทำสติกเกอร์3มิตินะครับ
ใช่ ฉันทำสติกเกอร์สายมิติ
โอเคครับ อันนี้เดี๋ยวก็
อยากได้ มาดูกันดีกว่า
เรามาดูกันดีกว่าข้างในมีอะไรกันบ้างครับเปิดมาดูเลยพี่สวินัท
เปิดทางไหนคะ
ทางนั้นเลยก็ได้ครับ
ทางนี้นะ โอเคเดี๋ยวสติกเกอร์ art เราต้องมีผ้าเปื้อนนี่ เราเตรียมไว้ตอนที่เล่นนี่แล้วไม่ได้ลืมเลยโอเคน้องฟาเรียมานั่งข้างหลังเร็วแล้วก็มีสีแปดสีนี่ตอนนี้นะคะเขามีโปรโมชั่นอยู่ คืออะไรรู้ไหมอันนี้คือที่หนูสั่งไปแต่ว่ามันยังไม่ถึงอันนี้นะคะเขามีโปรโมชั่นอยู่ที่เขาแถมสีเนี่ยก็คือซื้อสติกเกอร์ art ตัวนี้เนี่ย1กล่องแถมสี 44สีแล้วปากกาหมึกเนี่ย น่าจะสวยมากเลยนะคะที่หนูดูคือแบบมันสวยมาก
อ๋อครับครับ
ของมีจำนวนจำกัดนะคะหมด
แกะเลยครับแกะเลยครับพี่สวินัทไม่ต้องโม้เยอะครับ
โอเค
จะตื่นเต้นอะไรขนาดนั้นแกะดูเลยแกะดูเลย
ไหนแล้ว น้องฟาเรียเลยอ้าว น้องฟาเรียเอาอันนี้มาได้ไหมคะแต่ก็เองเลยเฮ้ย มันเล่นเลยเมื่อกี้นั่นแหละมาแกะกันเลยอุ้ย
จริงๆน่าจะเอาไอ้นู่นตรงจุดห้องโบ
ชุบชุบมันเปื้อนเหรอนี้
วิ่ง